วาเลนไทน์เมื่อตื่นขึ้นมาคุณจะคิดถึงอะไรเป็นอย่างแรก
อันดับแรกนะครับที่ทอยตื่นมาเป็นประจำนะครับทอยจะคิดถึงหน้าแม่ก่อนเลยเพราะแม่คือพระผู้เป็นเจ้าที่สูงสุดของทอยแล้ว ล้อเล่นฮะเอาจริงๆก็เอาเอาดีๆครับเอาดีๆตื่นมานะครับทอยมองขึ้นไปบนเพดานครับเห็นอย่างนั้นเป็นสิ่งแรกครับหลอดไฟครับ
เอาคำตอบแค่ดีกว่า หลอดไฟเนาะ
<laughs> ล้อเล่นฮะล้อเล่นฮะก็จะตื่นมานะครับพบกับความเดียวดายอ้างว้างนะฮะ <laughs> พึ่งไม่มีใครอยู่ด้วย
หรือว่า
คิดถึง ผมมาโหยหาความรักครับผมน่าจะเด็กครับผมไม่อยากจะเจอคนที่ใช่อยากจะเจอคนที่คู่ควรนะครับผมให้ทอยคู่ควรกับเขาสักทีหนึ่ง <laughs> ส่วนตอนนี้ก็ยังไม่เจอนะครับก็อยากให้มีคนคนนั้นนะอยู่ในใจเรามั่งครับ อยากมี
ถ้าถ้าหากมีคนมาให้กุหลาบหรือช็อกโกแลตในขณะที่แฟนคุณมาเห็นน่ะคุณจะทำยังไง
โอ้โห อันนั้นผมคิดว่าอันนี้มีไม่เคยเจอนะฮะแต่ก็ถ้าถ้าเป็นทอยนะทอยก็จะบอกเขาว่าแค่ให้ดอกไม้แค่ให้ดอกกุหลาบเราไม่ได้เกินเลยไปมากกว่านั้นเราจะอะไรกันมากมายใช่ไหมฮะ
ก็คือเคลียร์กันได้
ก็เคลียร์กันได้ครับผมแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีนะฮะ
อ่ายังไม่มีเนาะอ่ะ
ไม่มีฮะ
แล้วรักจริงกับรักฝังใจล่ะทอยเลือกอะไร
ตอนนี้ใช่ไหมครับทอยเลือกรักแท้ครับรักจริง
เฮ้ยรักจริงรักจริงเนาะ
รักจริงนะฮะ
บอกเพลงรักที่ชอบที่สุดตลอดกาล
เพลงที่รัก
เพลงรักเพลงรักที่ชอบที่สุด
อืม รักเรื่อยๆครับผม ครับผมเป็นเป็นแบบว่า เป็นชายเอ่อที่ทอยดูนะครับทอยเป็นดูของ cover นะครับที่จะมีชายกับผู้หญิงเล่นกีตาร์แล้วร้องเพลงไปด้วยกันทอยที่ทอยชอบเพลงนี้เพราะว่ามันแฝงไปด้วยเอ่อความรักความอ่อนหวานแล้วก็มีจังหวะเร็วในชีวิตด้วยเหมือนกันมันจะมีท่อนแรปที่จังหวะโอเคเล่นไป
ให้ฟังหน่อย
อะไรนะฮะ
จะเปิดให้ฟังหน่อย ข้ามผ่าน
<laughs> ข้ามผ่านนะ
โอเคหนึ่งประโยคบอกรักที่ไม่มีคำว่ารัก
หนึ่งประโยชน์บอกรักนะครับที่ไม่มีคำว่ารักก็ คิดถึงนะครับ
คิดถึง
อยากเจออยากอยู่ด้วยอยากกอดอยากหอม ครับผมไม่มีไม่หนึ่งประโยชน์แล้วล่ะ
แค่นึงเอาหัว